อ้าวมีรถมาส่งของครับทุกคน อีกหนึ่งเที่ยวนะฮะ ไปดูกันว่าเป็นอะไร จากเหรียญจากร้านเหรียญทองโฮมพัดฮะ อ๋อ เป็นรถเข็นนะครับ ที่เสี่ยออสมาส่งเมื่อเช้าหนึ่งคัน แล้วก็
ร้านเหรียญทองครับ
อันนี้มาจากร้านเหรียญทองนะครับ
นู่นนะ
ได้เลยให้ครับแป๊บเดียวมาจากคุณแน่นอนครับที่เดียวกัน
ไม่ใช่เถ้าแก่บอกมา
เสี่ยออสนะมัน
เช้าเช้าเถ้าแก่มาเองไหมเสียมาเอง
เมื่อเช้าเสียมาเองครับ
นั่นนะ
เมื่อเช้าเสี่ยออสมา
ขออนุญาตเอาของลงก่อนนะครับ
เจ้าเดียวกัน
วันนี้มีรถเข็นแล้วก็มีถัง หลังจากที่เรามีถังกันสามสี่ถังแล้วก็ทำงานไม่เต็มกำลัง ตอนนี้มาเพิ่มอีกห้านะฮะ
เช้าเสียก็มาแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
มาเพิ่มอีกห้าถังแล้วก็รถคันใหม่ป้ายแดง
เจ้าหนึ่งครับ
ท่านนะของเรามีมีรถตรงโน้นนะ
ถังปูนครับกับรถของปูนครับผม
เราจะปลาก็เลยเอาหินมาด้วย มีละหนึ่ง
อ่ะนี่ครับทุกคน เป็นหลังคาเนาะ เขามีถังปูนด้วย
มีรถสองคัน นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องมาพี่น้อง รถสองคันนะมาส่ง โอ้โห
คันเดียวกันแบบเดียวกันเลยนะคะ
แบบเดียวกันครับ แบบเดียวกับในเช้านี้เนาะ
อ่ะไป
ไอ้นายโพธิขับไปเลย
ไปแล้วอู้แรงเลยนะ
ไป
นี่บอกยังอันสองอย่างนี่บอก
ครับผม
โอ้เอาเอาเอายกยกยก
ถังใส่ปูนนะฮะถังปูน
รถเข็นนะ
รถเข็นนะ
ครับผม
อันนี้ใครสั่งมาครับ
มาจากคุณพี่นิดครับจากประเทศสิงคโปร์ครับผม
นิดสิงคโปร์นะฮะ
ผมขออนุญาตถามหน่อยครับ
ครับผม
ที่ร้านมีอ่าเครื่องโม่ปูนไหมครับ
เครื่องโม่เหรอครับ ถ้าต้องการก็จะสอบถามเฮียแล้วสั่งให้ได้ครับผม
อ๋อ
สามารถสั่งได้
สามารถสั่งได้ครับจัดหาให้ได้ครับผม
ครับ
ไม่คือความหมายคือตอนนี้รถเข็นเรายังไม่ได้ต้องการใช้เท่าไหร่ แต่เราอยากได้เป็นเครื่องโม่
เครื่องผสมปูนใช่ไหมครับเครื่องปูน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 
เครื่อง ใช่ก็เลยอยากจะบอกว่าสองคันนี้ตุบรวมกันเป็นเครื่องโม่ปูนได้ไหม
อันนี้คงจะต้องปรึกษาเฮียเป็นการส่วนตัวนะครับ
โม่ปูนมัน
ต้องปรึกษาเฮียเป็นการส่วนตัว
หมื่นนึง
มือนึงเหรอ
เช็คราคามาแล้ว หมื่นนึงกับแปดพันมีอยู่
กัปตันเจรจาว่าไงคะเมื่อกี้
พอดีผมฝากพอดีทางช่างพงฝากข้อความมาว่าเอาเป็นรถเข็นสองคันเนี้ยรวมกันเป็นเครื่องโม่ปูนได้ไหม
ไปตุบกัน
ไปตุบกัน
ไปตุบบ้านเรา
ไปรวมกันนะนะ
อยากได้โม่ปูนนะแม่พี่ตุบได้บ่
เดี๋ยวขอส่งเรื่องให้ทางลูกพี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงจะแจ้งให้ทราบภายหลังนะครับผม
โอเค
เพราะว่าถ้าได้โม่ปูนนี่มันจะสะดวกทุกอย่างเลยนะพี่ เพราะว่าเครื่องปั่นไฟเราก็มีแล้วเนาะ
ได้ครับ
เราก็จะได้ไม่ต้อง
ทางนี้ทางนั้นก็ขอบคุณนะขอบคุณคุณคุณพี่อะไรนะครับ
วัตถุ
ผมชื่อเอ็กซ์ครับ แต่ทางร้านนี่คือทางเฮียออสเหรียญทองครับผม
อืมแล้วก็พี่ เอฟ ซี ชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้
คุณอ่าจากคุณพี่นิดครับจากประเทศสิงคโปร์ครับผม
ครับมามาถ่ายรูปเลยครับ ถ่ายรูปเลยครับ อ่าหนึ่ง
พี่เบียร์นะครับมือหนึ่งของร้านเราครับ
อ่ามองกล้องครับมองมองกล้องหน่อยครับเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปครับมองกล้องก่อนหนึ่งหนึ่งสอง
มีครับยังไม่มี
อย่าลืมเจรจาทีมช่างนะคะพี่
อ่าเดี๋ยวจะต้องต้องมีสปอนเซอร์มาจัดหาให้แน่นอนครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
อ่า
อันนี้มันมันมันแพงไหม
อ่าใครจะเป็นผู้รับแทน
กัปตันมารับแทนหน่อยกัปตัน
โอ้ลุงกินข้าวอยู่นะ ผมเป็นคนรับแทนก็ได้
รับแทนก็ได้
ครับผม
เอาเดี๋ยวครับไปส่งมอบ อ๋อนี่จะไปส่งมอบลูกค้าอยู่บ้านจำปาดงครับ
มีส่งมอบลูกค้าลูกค้าจำปาดง
ครับเออเราจะ
เป็นถังปูนกับรถเข็นนะฮะ
ตอนนี้ก็ยกยกด้วยเออเออยกยกเออค้างไว้ก่อนค้างไว้
ค้างไว้นานๆ
ค้างไว้ประมาณแปดนาที
โอ้ยทรมานเกิน
นานเกินครับสิบนาทีก็พอแล้ว
ขอไปส่ง
สิบนาที
ขอบคุณมากครับ
ขอตัวส่งที่อื่นต่อนะครับ
ครับครับครับ
ก็เป็นการ
อ่ะรถเข็นคันที่สองนะฮะแล้วก็พร้อมถังปูนนะฮะ
ไปตุ๊กแต่ว่า
แต่ว่าเอ้า อยากได้เครื่องโม่ปูนเพิ่นว่า จะลองเบิ่งนะว่าจังไดนะครับ
แล้วทีมช่างอ่ะอยากได้โม่ปูนก็เลยหมายถึงว่าเอาไปตุ๊บ
เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้งานรถเข็นยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่หลักๆจะเป็นงานปูนงานปูนงานผสมงานอะไรเนี่ยต้องใช้ปูนเยอะ
เพราะว่าต่อไปทำห้องน้ำก็ใช้โม่ปูนเหมือนเดิมฉาบก็ต้องใช้โม่ปูน
ใช่เพราะว่าผมไปดูที่โกบอนวันนั้นมันรู้สึกว่าสตาร์ทที่
ผสม
แปดพัน
อ๋อที่เราไป
แต่ว่าตัวที่เราอยากได้มันราคาประมาณ หมื่น ครับพอผสมได้ทีละประมาณหนึ่งกระสอบนี่แหละ
เอามีมีเครื่องยนต์ด้วยใช่ไหมเครื่องโม่ปูน
จะมีเป็นมอเตอร์มาเลยครับ
อ๋อ
เครื่องปั่นไฟเรามีอยู่เราสามารถปั่นได้เลย
เขาบอกว่าเดี๋ยวนำเสนอหัวหน้าก่อนครับ
เพราะว่าเมื่อกี้รถเข็นเข้ามาแล้ว ไม่ได้ใช้งานอะไร
ไม่ใช่สิ
จะเอาไปรวมกันสองคัน
เอาไปตุ๊บ
เอาไปตุ๊บกัน
สองสองคันก็เป็นห้าพัน
ห้าพันแล้ว
ฮะ รถคันไหน
เท่าไหร่ก็เพิ่มเงินเข้าไป
ครับผม
ก็ได้ขาย
ใช่ครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เอฟ ซี
เอารถของผมไป turn ก็ได้นะ
นี่
ต่อรอง
รถในโพธิไป turn
เอารถในโพธิไป turn ไปตุ๊บอีก
รถคันนี้หมื่นเลยนะเนี่ยหมื่นสอง
เท่าไหร่อ่ะ
คันนี้น่าจะได้ประมาณ สองพันห้าร้อย
เก้าพันครับ
โอ้สองพัน
ได้เลยนะไม่ต้องเอาไป
เอาสองพันเนี่ยผมซื้อเอา
สาวบอกว่าไม่มีคน
แต่ตอนนี้เรามีเรามีคนโม้เยอะอยู่
เรามี อ่ะลุงพลก็กำลังกินข้าวเที่ยงครับ
เรายังไม่มีแต่ว่าขี้โม้เนี่ยเยอะอยู่
ถ้ามีเครื่องโม่มานี่เนาะโอ้มันจะสุดยอดมากเลยเนาะลุงเนาะ
เพราะว่างานปูนเราต้องใช้อีกเยอะ
ก็มีการต่อรองครับ ตอนนี้นะครับวันนี้มีรถเข็นมาสองคันแล้วนะครับ พร้อมถังปูนเนาะ ก็ทีนี้ทีมช่างก็ก็อยากจะขอเป็นเครื่องปั่นนะเครื่องโม่ปูนนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนได้หรือเปล่าก็มารอดูกันเนาะ พี่น้อง
บ้านเก่า โตหนุ่มเลย น้อย
นี่ครับเป็นบรรยากาศ วันนี้นะฮะ
ตอนนี้นะก็กำลัง
รถฉุกเฉินมามาทำอะไร
พี่นายครับเอ้ยพี่มานาครับโทรหาเฮียหน่อยครับ บอกว่า ลุงอยากเปลี่ยน
อยากเปลี่ยนนะครับ
ครับเพราะว่าตอนนี้รถเข็นเรายังไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าเป็นโม่ปูนอ่ะเราสามารถ
อ๋อ
ผสมเทได้เรื่อยๆแค่สั่งทรายกับหินกับปูนมา
ครับ
เราสามารถผสมเทได้เรื่อยๆเลย
ครับผม
เพราะมันมีความจำเป็นต้องใช้นะแต่ว่ารถเข็นเนี่ยเรายังยังช่วงนี้ยังอยู่
ครับผม เราก็ เราจะทำยังไงทีนี้พอโม่ปูนเสร็จ
ก็ เราผสมเสร็จเราก็สามารถเทได้เลยโม่ปูนมันสามารถเลื่อนไปได้ตลอด
อ๋อ
สมมุติวันนี้เราอยากเทตรงนี้เราก็เลื่อนมาผสมตรงนี้
อ๋อ ครับ
วันนี้พรุ่งนี้เราอยากผสมตรงนู้นเราก็ลากไปผสมตรงนู้นได้มันสะดวก
ครับผม
ดีกว่าเรามาผสมมันจะ
ปวดแขนปวด เมื่อย
save save กำลังไปได้เยอะแค่เราตักทรายใส่ตักหินใส่มันจะง่าย
แต่ ผมเข้าใจว่า ผมคิดว่าอันไอเครื่องโม่ปูนเนี่ยมันมันสามสี่หมื่นมันไม่ใช่เหรอ
มันมีหลายขนาดครับเริ่มต้นที่ แปดพันบาท
ไอไอที่มันเป็นเครื่องรถไถนะมันมันแพงใช่ไหมอย่างนั้นมัน
โอ้นั่นเฉพาะเครื่องรถไถก็หลายบาทแล้วแต่ว่านี่มันเป็นมอเตอร์มาเลย
มอเตอร์ไฟฟ้า
มาถึงก็เสียบปลั๊กแล้วมันก็ทำงานเลย
โอ้ไม่ไม่เสียงดังนะเนาะ
เสียงก็ไม่ดังมาก
เงียบเลย
อื
ใช่
ม
มันก็เสียบปั๊บก็ได้เลย
ก็ ก็ผสมทีละกระสอบก็โอเคอยู่ผมว่ามันก็ไวอยู่ดีกว่าเรามาผสมข้าวไปข้าวมา
เนาะ น่าจะโอเคอยู่
save แรงคุณไปได้เยอะ
เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ
เพราะว่าบางทีอ่ะเหมือนวันนี้คิวสองคิวเนี่ยเราก็ผสมได้นะ
ผสมได้เนาะตอนนี้
ผสมเอาทรายเอาอะไรมาเนี่ยตักใส่เลยแป๊บเดียว
แต่ถ้าเราผสมกระบะคนเอาน่าจะไม่ไหว
ก็ ก็น่าจะเหนื่อยพอสมควร
สองสามคิวนั้นน่าจะหนักอยู่เนาะ
ครับ แต่ถ้าเป็นแบบโม่อ่ะโหคิวสองคิวเนี่ยสบาย
สบาย
ผสมเองได้เลย
อืม
อ่าตอนนี้ก็รอดูว่าจะได้เครื่องโม้ปูน ใหม่จริงไหมนะครับมาดูกันมารอดูกันเนาะ เหรียญทองพร้อมพัดมาส่งรถเข็นเนาะพร้อมกับถังอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคน บรรยากาศช่วงเย็นเนาะวันนี้ที่ทุ่งนานะครับทุกคนกำลังกินข้าวเที่ยงพี่น้อง อ่าสุดท้ายนี้ฝากสินค้า ที พี Coffee เนาะสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยสเปรย์บุลิมแก้
สุดตกใจ
สุดตกใจเลยเหรอ
ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกผลิตจากสมุนไพรจีนกว่ายี่สิบชนิดครับ
สุดอึ้ง
กำลังกินข้าวอะไรมาส่ง
ศูนย์เก้าเก้าสี่เจ็ดสอง เจ็ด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  นะฮะ